โอเคครับผมสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้ก็อยู่กับพวกผมนะครับแล้ววันนี้เราอยู่กันในป่าอีกเช่นเคยวันนี้เราจะมาทำบาร์บีคิวยักษ์ย่างกินกันในป่านะครับนี่วันนี้ก็อยู่กับเจผมหนึ่งแล้วก็ทีนะครับผมนี่อันนี้จะเป็นบาร์บีคิวยักษ์ของเราเนื้อวัว แล้วเราจะอะไรเสียบต่อเองจะอะไรเสียบต่อผักหรืออะไร
เสียบเนื้อเสร็จขอเสียบมึงต่อได้ป่ะแต่
เฮ้ยใจเย็น ก็ฝากกดไลค์ subscribe ให้ผมด้วยนะครับขอสองร้อยไลค์นะครับมันไม่ถึงหรอกแต่จะขอครับทำไมหนอ
ทำไมมึงลดเลยหรือว่าวันนั้นบอกสามวันนี้สองเนี่ย
เออเอ้ยลดไปหน่อย ฝากกดไลค์ subscribe ด้วยครับ
ถือมีดที่ไหนเขาดักกันหนอนส่งมีดกันอย่างนั้นวะเฮ้ย
เสียบไปเลยชิ้นใหญ่เลยเสียบเออ
เนี่ยแต่
ก็เป็นบาร์บีคิวยักษ์นะครับหมูยอฮะ
ไม่ได้แล้วบอกเนื้อแพะ ไม่ได้ถ่ายไปดูแพะตรงเราเป็นโลก
เนื้อ
แบ่งครึ่งวะพี่
ดราม่าอีกไม่แหว่งเลยอย่างนั้นเลย
เออใส่ไปเลยชิ้นชิ้นยักษ์อะเออ
คำว่ายักษ์อะ
และนี่ก็จะเป็นฮอทดอกนะครับไส้กรอกเออเรียกให้ถูกหน่อย
โอ้โห
ได้ปะวะขาดอีก แล้วก็ใส่อะไรต่อ
ผมเอาไปกรอบมาก่อนพี่มะเขือปิ้นหัวมะเขือปิ้นหัว
ไส้กรอกนะ เออมะเขือปิดหัว
มะเขือยาวหรือ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใส่เนื้ออีกหน่อยใส่เนื้อขั้นกลางอีกหน่อย
มะเขือปิดจุกไง
เออมะเขือปิดจุก
เนี่ยเนื้อมันห้อยวะพี่
ไม่เป็นไรอร่อย <laughs> ดูดิว่าผมมาชีวิตรอดในป่ากันนะครับ แบบขยันจัดอ่ะควันลมตานะครับ
เขาไม่เรียกว่าดูอ่อยหนึ่งไอ้เหี้ยเขาเรียกว่าไอ้นี่มันว่าไอ้อะไรมันมะพร้าว
จริงๆวันนี้เรามาอัดกันสองคลิปนะครับนี่อันนี้ก็จะเป็นเนื้อที่ช่องเจนะครับโอ้โหไอ้เหี้ยมึงตอน มันตอน <laughs> ฝากกดไลค์ subscribe แล้วก็ไปกดติดตามช่อง เจ บี ที วัยรุ่นบ้านๆด้วยนะครับอันนี้จะเป็นเนื้อย่างชิ้นใหญ่นะครับผม
ดูถุง
ถุงมือไงจำไว้
ตอนที่เราทำอาหาร
เออจำไว้คลิปช่องเจได้บ้างที่ผมย่างหมูกินกันนะครับที่อันนี้ซื้อมานะครับ
โอ้โหพี่
เออ กูเสียวแทนเลยเฮีย
เนื้อข้างหลังอะ
เนื้อไม่โดนไฟ เอียงได้ปะเอียงได้ปะเอียงไปเงี้ย
เอียงนะ ตอนนี้ผมก็จะปล่อยเนื้อนี้ย่างไปนะครับผมก็วัตถุดิบเลย มีเนื้อ อันนี้อะไรกระหล่ำ
กระหล่ำกระหล่ำอันนี้
กระหล่ำ หมูยอ ไส้กรอกเนื้อ มะเขือไม่รู้ว่าปกติเขาทำกันยังไงนะครับปกติเขาจะมีอะไรว่าสับปะรด
สับปะรดแล้วก็
พริกหวาน
พริกหวานแล้วก็ไอ้นี่หอม
เออแต่เราไม่มีนะครับเราทำเป็นอันใหญ่นะครับฝากกดไลค์ subscribe ด้วยนะครับผม
อันนี้ให้ชื่อเลยไม่ใช่บาร์บีคิวบาร์บีโด
อะไรนะ
บาร์บีโด
บาร์บีคิวตอร์ปิโด
เออ
เออบาร์บีคิวตอร์ปิโด
ก็เรียกสั้นๆไงบาร์บีโด
โคตรใหญ่โอเคเดี๋ยวรอมันสุกก่อนนะครับย่างไปก่อน ดูนะครับ ดูตรงนี้เริ่มสุกแล้วนะครับผมมีอาจจะเกรียมเกรียมไปหน่อยนะครับนี่ดูนะคนดูนะเดี๋ยวดูไฟนะ โอ้โห คือดีอะครับไม้หักขาดอีก นี่ดูตรงเนื้อนะครับ ร้อนมือนะดูพวกผมมาลำบากกันขนาดนี้แล้วคุณกดไลค์ให้พวกผมกันหรือยัง
อืมไอแต้มหัวดีว่ะ แต่รู้จังมาแต่มึงอะ
ไม่ใช่หมา
คนก็แสนรู้ได้
ดูครับน่ากินจัดๆอ่ะเดี๋ยวเราไปรอตอนมันสุกเลยดีกว่านะ รออย่างนี้มันก็
ก็ต้องรออีกสองวันเลยดิ
อาจจะนานเกินไปนะครับ เป็นวันนะครับ ไปเดี๋ยวไปตัดไปตอนมันสุกเลยนะครับผมว่ามันจะน่ากินขนาดไหนสำหรับบาร์บีคิวชิ้นยักษ์
สุกแล้วสุกแล้ว
สุกแล้วครับทุกคน
หวานกว่า
มาก็ตอนนี้ก็เกือบหกโมงเย็นแล้วนะครับ
ดูฟ้าดูฟ้า
ผมมาทำกันตั้งแต่เก้าโมงเช้า โอเค นี่อันนี้เป็น มะเขือ
มะเขือพวง
อ่ามะเขือแล้วเนื้อตรงนี้ก็มีความเกรียมเกรียมนะครับเกรียมเกรียม นี่ก็
มันเกียมตรงไหนวะ
น่าจะสุกอร่อยแล้ว
อ๋อเกียม
มาลองหั่นนี่กินดิ นี่ครับมะเขือ
สเต็กสเต็ก
มะเขือ
ร้อนจัดอะ หวาน
ไม่ร้อนอันนั้นมันพักขึ้นไปแล้ว
เชี่ยหวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบ บอกเลยหวานเจี๊ยบ
นี่ว่ามันหวานดีเลยอะ
กัดวีดังกรึบ หวานนะ
หวานหวานอ้าวเจกินหวานก็กิน เฮ้ยใครทำไมอะทำไมคุณทำงั้นเล่า อ้าว
ไม่ใช่ทีป่ะดูดิชิ้นตัวเองโคตรเล็กยิงผมมันเลอะ
อืมอร่อยย่างหน่อยย่างต่ออีกหน่อย
ขออีกคำขออีกคำกินได้นี่กิน นี่ชอบกินผักอยู่แล้วแต่ก่อนไม่ค่อยกินนะเดี๋ยวนี้พักหลังมานี่
เฮ้ยดูไฟดิ
ปีกว่าๆมาโอ้โหไอ้เหี้ยตอน ตอนไม่ถ่ายไฟไม่ลุกนะ
เดี๋ยวขอย่างต่ออีกหน่อยแต้ม
ขอยังต่ออีกหน่อยก็ได้ตอนไม่ได้ไฟไม่ลุก
ผมเป็นเชฟมาจากญี่ปุ่นเลยนะ
เคบับ
เออเคบับไอ้เหี้ยยังเหมือน
เฮ้ยมึงมึงดีๆหน่อยดิ เดี๋ยวก็บาดปากกัน
ลอยจัด
เคบับเคบับ
อ้าวพี่ดีก็ถ่ายไม่วางไงนะ
อ้าวไอ้เหี้ย
คิดว่าวางไปเลยแล้วเนี่ย
พอแล้ว
อร่อย ตาลุงแอบมองอยู่น่ะหิว โอเคทุกคนตอนนี้ก็ เรียบร้อยแล้วครับสำหรับ
ย่างไหนดีวะเนื้อน่ะ
เจ้าบาร์บีคิวตอร์ปิโดอะไรของมันก็ไม่รู้ว่าดูดูน้ำมันนะครับติ่งติ่งนะมา มาลองหั่นกินกันเลย
เดี๋ยว
คิวตาบิโด
มา
เดี๋ยวกูเป็นเชฟเสิร์ฟให้เอามีดมา
มาไส้กรอกปิ้ง กรอบ
ไอ้หนึ่ง
อร่อย
ลูกแรกดิจัดลูกแรกดิพี่เจให้แกจัด
มึงอะเนี่ย
ยังไม่
ไม่ดูเหนียวยังอะ
มีดไม่คม
กรอบไหม
ดูดิ
อืมอันนี้เป็นเนื้อจากไอ้นี้ที่แล้วนะครับ
ดูความ ดูความกรอบอ่ะ
ไม่นะ
อืม
ไม่นะ
อืม ยังอร่อยยังขมอ่ะ
ต้องกินผักตามด้วย กูเคยไปทำ
ทำไมเราไม่เด็ดพริกมาด้วยวะพี่
ร้านอาหารไอโรงแรมห้าดาวระดับมิชลินเลยนะแจม
อืม
ไปหั่นกะหล่ำปีอ่ะ
ทำได้สองวันโดนเขาไล่ออก
เบียร์เขาหมดตู้เลย
อืม เฮ้ยอันนี้ไม่ขมหวาน
ไอหนึ่งมันตรงใจแกล้งมึง
มันก้านนะ
อือหืออิ่ม
อืม
ขอขอกินมะเขืออีกหน่อยวะ
ได้ได้ได้
อร่อยดีวะ โอ้โห มะเขือนี่ก็แบบของชอบเลยครับทุกคน
หนอนมันนะ
ออร์แกนิก
อืม
เนื้อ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 
โอ้ยมะเขือมัน หวานมาก
เอาเนื้อตามเนื้อตาม ยิ่งกว่าโอมากาเสะอีกอะแต้ม
โอเค โอมากาเสะนั้นปลาดิบปะวะ
นี่เนื้อดิบ
ชิบหายแล้ว
อือหือ
รีบรีบ
อ่าชิบหายแล้ว
จบคลิปเลย
โอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมต้องขอรีบกินก่อนนะครับขออีกสักคำนึงเพราะว่าดูดูเขาต้อนแพะมาแล้วครับผม แพะมันต้องกลับทางนี้อ่ะกินขอ
ไอหนึ่งเอาเลย
พี่ทีพี่ที
เอา
เอาเลย
อืม
อือหือ
หมูยอหมูยอ
เราเราลองแทะโชว์เลย หมูยอหั่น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 
เร็วเร็ว
ไม่ต้องไม่ต้องหั่นเลยเอาเลยพี่
อะไรนะ อืม
ไปละไปละ
โอเคคืนนี้ก็มีเท่านี้ฮะ อ่าแล้วก็ เริ่มกดกดไลค์เลยครับขอต้อนแพะมานะ บ๊ายบายครับผม
หนึ่งมั้งพับมีดดิ
บ๊ายบายครับ
ดับก่อนนี่พี่ดับก่อน
ลงดับไม่ไม่หรอก
อืม อืม ได้เลยครับคลิปหน้าครับทุกคน